สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาสอนเด็กๆ เด็กๆ สังเกตเห็นของที่คุณครูนำมาหรือเปล่าคะ เด็กๆ คิดว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรคะ เก่งมากค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคัดแยกขยะ ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงสนุกๆกันก่อนค่ะ
แยกขยะแล้วมันจะดียังไง ทำไมเราควรใส่ใจแยกขยะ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  ขยะทิ้งแล้วไปไหนทิ้งทิ้งกันไปเคยรู้หรือเปล่าขยะจากบ้านของเราไปสุมกันเป็นภูเขาลูกใหญ่ ต้องกบต้องฝังแล้วรอวันย่อยสลายขยะก็มีมากมายต้องย่อยสลายเป็นร้อยร้อยปีแยกขยะเอาไว้ซาเล้งเก็บไปแล้วไม่ต้องคุยต่อขยะไปไวไม่ต้องรอซาเล้งขายต่อได้ถูกที ไปบดไปล้อมไปรีไซเคิลใช้ใหม่ก็ดีเผาเป็นเชื้อเพลิงก็เข้าทีขยะจึงมีค่าเหมือนทองคำขวดแก้วพลาสติกโลหะเฮ้ยเฮ้ยแยกรวมเอาไว้ ขยะอันตรายก็แยกไปขยะอื่นยัดใส่รวมกันไปเลย แยกขยะเพื่อลดขยะลงไปและขอเชิญคนไทยมารวมใจช่วยขยับขยับขยุบขยิงขยับมาแยกขยะ แยกขยะกันด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราฟังเพลงกันไปแล้ว เด็กๆ เห็นความแตกต่างของถังขยะแต่ละสีบ้างไหมเอ่ย ซึ่งถังขยะส่วนใหญ่แบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง ใบที่ 1 ค่ะ ถังขยะสีเขียว คือขยะเปียก คือเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ง่าย มีความชื้นมากและส่งกลิ่น สามารถนำไปทำปุ๋ยได้ เช่น ใบไม้ เปลือกผลไม้ เปลือกไข่ แล้วก็เปลือกผักต่างๆนะคะ ไปค่ะ ถังขยะสีน้ำเงินเป็นขยะทั่วไป คือขยะที่ย่อยสลายได้ยาก และไม่สามารถนำกลับมาแยกเป็นประเภทต่างๆได้ ต้องเก็บเพื่อทำลายเท่านั้นค่ะ เช่น หลอดพลาสติก กล่องนม เปลือกขนม เปลือกไอติม ถังขยะใบที่ 3 ค่ะ ถังขยะสีเหลือง เป็นขยะรีไซเคิล คือขยะที่สามารถนำมาแปรรูปกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม เป็นการประหยัดพลังงานและทรัพยากร เช่น เศษกระดาษ ขวดพลาสติก แก้วน้ำพลาสติก ขวดแก้ ว และกล่องค่ะ ถังขยะใบสุดท้ายค่ะ ถังขยะสีแดง เป็นขยะอันตราย คือขยะที่จำเป็นต้องทิ้งแยกทิ้งต่างหาก เนื่องจากมีสารเคมีต่างๆ ติดไฟง่าย มีสารเคมีกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ แก๊สกระป๋อง กระป๋องสี สเปรย์กำจัดแมลงต่างๆค่ะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่ทำความสะอาดต่างๆนะคะ รวมถึงเศษแก้วแล้วก็เศษใบมีดคัตเตอร์ด้วยค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ถังขยะแต่ละสีแต่ละประเภทกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแยกขยะแต่ละประเภทกันค่ะ อันนี้อะไรคะเด็กๆใบไม้ค่ะ เก่งมาก เด็กๆช่วยคุณครูบอกหน่อยสิคะว่าเราควรไปใส่ในถังขยะสีไหนดี เก่งมากค่ะ ใส่ถังขยะสีเขียวคือขยะเปียกค่ะ ต่อไปค่ะ ใบที่สอง อันนี้อะไรเอ่ย กล่องนม เมื่อเด็กๆทานนมเสร็จแล้ว เด็กๆจะเอากล่องนมเนี่ยไปทิ้งในถังขยะสีไหนดีคะ เก่งมากค่ะ ถังขยะสีน้ำเงิน เป็นขยะทั่วไป ต่อไปค่ะ ถังขยะ แดง ต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆเป็นขวดน้ำพลาสติก เด็กๆลองช่วยคุณครูบอกสิคะว่าขวดน้ำพลาสติกเนี่ยควรอยู่ในถังขยะสีไหนคะ เก่งมากค่ะ อยู่ในถังขยะสีเหลือง เป็นขยะรีไซเคิลนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นขวดสเปรย์กำจัดแมลงกำจัดยุงนะคะ เด็กๆคิดว่า ขวดสเปรย์เป็นขยะประเภทไหนคะ เป็นประเภทขยะอันตราย